รถเร็วนะครับผมขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลกนะครับผมเวลาใหม่นะฮะ สิบห้านาฬิกานะครับผม สิบนาที อ่าสวนกับสายสีแดงตลิ่งชันบางซื่อพอดีนะฮะ เป็นริ้วขบวนรถด่วนพิเศษนะครับผมขบวนที่ สามสิบเจ็ด และ สี่สิบห้า นะครับ ก็ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง สถานีสุไหงโกลกและก็ประดังเบซานะฮะ ขบวนนี้ ก็ สี่โมงนะครับผม ตามหลังขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งไป ก็ดูเหมือนว่าจะพ่วงยาวอยู่นะฮะ ขบวนนี้จะมีตู้นอนชั้นหนึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นรถด่วนพิเศษนะฮะ แล้วก็มีตู้นอนชั้นสอง แอร์นะครับ นี่นะฮะตู้ชั้นหนึ่ง ก็จะเป็น สีม่วงมีทับ คาดอยู่นะฮะ ก็ระหว่างรอลากขึ้นเกตนะครับผมรอเวลา สี่หนึ่งห้าสามนะครับผมอัลสตอมสับเปลี่ยนบนย่านกรุงเทพอภิวัฒน์ ซิ่งไปรับแล้ว ลากขึ้นกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็เป็นริ้วขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์นะครับผม ขบวนที่สามหนึ่งนั่นเองนะฮะ ก็ลากออกมาจาก LD นะครับผม รอขึ้นกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ เดี๋ยวก็จะมีรถจากอัลสตอมวิ่งมาพ่วงท้ายลากขึ้นอภิวัฒน์นะครับผมขบวนนี้เป็นขบวนรถนอนปรับอากาศทางขบวนเลยนะฮะ อยู่ในชั้นรถด่วนพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็มีชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองรวมถึงตู้เสบียงไปในตัวเสร็จสรรพพร้อมเลยนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่จะไม่ขึ้น ไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปขายของบนขบวนนี้นะฮะ ผู้โดยสารก็สามารถจัดเตรียมขึ้นไปเองได้นะครับผม อ่า ตู้แบบนี้ก็จะมีภาคละหนึ่งขบวนนะครับผม ก็อีสาน อีสานเหนือ อีสานใต้ สายเหนือ สายใต้เนี่ย อย่างละขบวนไปกลับนะฮะ แล้วก็จะลากไปนู่นไปทางย่านกมสิบเอ็ดเก่านะครับผม ทางโน้น แล้วก็จะรอรถมาลากขึ้นเกต มาแล้วครับผมอะตอมก็ตามไปลาก รถด่วนพิเศษขบวนที่สามหนึ่งขึ้นกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็เป็นจุดที่สายสีแดงนี้ที่ทำความเร็วพอดีเลยนะฮะตรงโค้งนี้ลงมา มาแล้วนะครับผมขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณนะฮะขบวนที่สามสิบเจ็ดแล้วก็สี่สิบห้านะฮะ เวลาใหม่นะครับผม สิบหกนาฬิกาสิบนาที กรุงเทพสุไหงโกลกแล้วก็ปะดังเบซาร์นะครับผม ตรงช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำความเร็วพอดีเลยนะฮะ ก็สวนกับสายสีแดงพอดีเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องชะลอเข้าสถานีนะฮะ เสียงอะตอมนะครับผม สี่หนึ่งห้าสาม เร่งเครื่องขึ้นกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็เป็นรถนอนปรับอากาศนะครับผมขบวนนี้สามหนึ่ง ก็จะออกจาก กรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยตอน สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับผม ก็ได้เวลาใหม่นะครับผมเดินตามหลัง ขบวนที่สามเจ็ด ช่วงนี้เราก็จะเห็นอุลตร้าแมนกันบ่อยๆนะครับผมเพราะว่า รถ รุ่นอื่นก็ไปทำรถธรรมดากันหมดเลยนะฮะ รถเร็วบ้างนะครับ ตอนนี้อุลตร้าแมนก็รับศึกหนักไปนะครับรถรุ่นใหม่ ก็เข้าย่าน LD นะครับผม อันนี้เป็นรถด่วนเจ็ดหกจากหนองคายนะฮะ เสียงหวีดเขาน่ารักมาก หน้ามันสวยมากเลย มาแล้วครับผมริ้วขบวนของรถ เร็วหนึ่งหกเก้านะฮะ โอ้ สายสีแดงก็วิ่งมาข้างบนนะฮะ หนึ่งหกเก้านะครับผมกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง สถานียะรานะครับผม ยะรายะระนะฮะ ก็จะวิ่งออกตามหลัง รถด่วนพิเศษ ทักษิณารักษ์ขบวนที่สามหนึ่งนะครับ ก็จะไปออกตอนห้าโมงครึ่งนะฮะ ขบวนนี้ ขบวนนี้จะมีชั้นสามชั้นสองรถนอนพัดลมชั้นสองนะฮะแล้วก็รถนอนแอร์ชั้นสองแค่นั้นจะไม่มีชั้นหนึ่งนะครับผม ดูเหมือนขบวนก็จะไม่มีตู้เสบียงด้วยนะฮะขบวนนี้ ก็จัดเตรียมอาหารขึ้นไปกันด้วยนะครับ ไปรอ standby นะครับผมเดี๋ยวจะมีรถจาก อัลสตอมมาลากขึ้น gate ที่อภิวัฒน์นะฮะ อ่าริ้วขบวนนะครับผมรถด่วนเจ็ดหกจากหนองคายก็ลงจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ รถด่วนดีเซลรางนะครับผม พ่วงยาวห้าคันเลยนะครับผมรองรับเทศกาลนะฮะ วันมาฆบูชาหยุดยาวนะครับผม ก็จะวิ่งเข้าย่าน LD นะฮะเพื่อทำการ ตรวจเช็คสภาพนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดต่อไป หนูแดงวิ่งขึ้นกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมในช่วงเวลาเร่งด่วนในตอนเย็น ก็ ขึ้นทางไหนก็ขึ้นทางนี้แหละครับผม อ่าเจ็ดหกนะครับผมก็เข้าย่าน LD นะฮะ ที่ พหลนะครับผม ก็พ่วงยาวห้าคันนะครับผม แต่วันหยุดยาวอย่างวันมาฆบูชานะครับ มาแล้วนะครับผมรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์นะฮะขบวนที่สามหนึ่งเที่ยวเวลานะครับผม สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็นี่เป็นเวลาใหม่ของรถด่วนพิเศษ ที่สามหนึ่งนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางหาดใหญ่นะฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทำความเร็วพอดีนะฮะ ไปแล้วนะครับผม โดยพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ สามหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางหาดใหญ่ เป็นรถนอนปรับอากาศนะครับผมขบวนนี้